กินเหนื่อยกินเหนื่อยแกะยาก เอา นี่ซ้าย เอาของตัวเลย สวัสดีค่ะ มิ้น mint10coins นะคะ วันนี้มิ้นกับเฮียเรามากันที่อะไร ตลาดสด ตลาดสดที่ไหน
โรงเกลือ
<laughs> ตลาดลานโพธิ์นาเกลือพัทยา ที่นี่เขามีอะไรดี มีอาหารทะเล ตัวใหญ่ๆบึ้มบึ้มบึ้มเท่านั้น ไปดูกันเลยดีกว่าไป นี่ที่หนูบอกเฮียเนี่ย
เจ๊จะกินอะไรเจ๊
เฮียเป็นคำๆตัวละ40
ก็ใช่ไง
เอาไหม
ก็แล้วแต่เธอเดี๋ยวก่อนเนี่ยเดินดูก่อน
ไม่เฮียอยากกินป่ะ หรือเอาแบบนี้เป็นชุด
ก็อยากกินนะ เป็นชุดก็ได้แล้วแต่
จะเป็นตัวเล็กๆเอาแล้วแต่เฮียดูก่อน
เดี๋ยวดูแซลมอนก่อนอยากกินแซลมอน
ด้วย
เธอจะดูไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
เป็นล็อบสเตอร์
เออ วันนี้เจ๊จะกินลอฟเตอร์นะจ๊ะ เอาลอฟเตอร์ทำอะไรอ่ะ
เอาล็อบสเตอร์ไปไอ้นึ่งนึ่งอ่ะแล้วให้เขาทำเป็นแบบผงกะหรี่อ่ะ เคยเห็นไหมที่เขานึ่งเป็นแบบรสชาติแบบผงกะหรี่
อ่า
อ่า
นึ่งยังไงผงกะหรี่เขาไม่ใช่นึ่งแล้วไว้ผัดผงกะหรี่เปล่า
ไม่รู้วันแต่หนูเคยกินที่เยาวราชเนี่ยหนูก็เลยอยากได้แบบนั้นนี่ไงเฮียอยากกินไหมเหรอเอาปะล่ะ
เออเอาดิ เอาเลย
เอา140เอากิมจิด้วยไหม
แล้วแต่เธอเอาเปล่า
เอา กิมจิ
มีจิด้วยครับ เสร็จแล้วหนึ่งถือให้หน่อยจ่ายตังค์ก่อน
แกน เฮียก็อยากแซลมอนนะคะ
อืม
ถูกด้วยนะ ร้านนี้เลย
แล้วเธอกินอะไร
ล็อบสเตอร์
คนรวยนู่นไงร้านนั้น
เออเอาอันนี้ก็ได้ร้านนี้ก็ได้ กินปูไหมไม่เอาปูหนูแกะยาก
ก็ใช่
กินเหนื่อยกินเหนื่อยแกะยาก เอาหอยนางรมด้วยปะ
หาหอยไปซื้อตรงนู้นไง
มันเท่าไหร่เนี่ย
800ประมาณ810 บาท
ถูกนะ
จ้ะ
ไม่แพงแล้วเนี่ย
ป่ะ
นี่เฮียได้มาแล้ว นี่นะคะ แซลมอนที่เฮียอยาก แล้วก็กิมจิของหนูมิ้น แต่ก็กินด้วยกันอยู่ดี
ไปเราจะเอาอะไรจ๊ะ
แล้วก็ล็อบสเตอร์
นี่ไง2ตัว500
ตัวเดียวหนูก็อิ่มแล้วอ่ะ
มันตัวเล็กๆไง
เราหนูเอาตัวนี้ดีฝั่งนี้ดี เฮียช่วยเลือกหน่อย
เอาว่านี่2ตัว700เองเธอ
เอาไหนเอาไหน
แล้วแต่เธอเนี่ย
อันไหน2ตัว 700ยังไม่เห็นเลย
ดูดิ ขอดูก่อน
อ๋อ3ตัว500
2ตัว500 2
2ตัว500เอาไหมหรือว่า
ถ้าเธอเลือกเลยดิ
อุ้ยตัวใหญ่นะเนี่ย
300 เอาดิ
big size เอา2ตัวเลย เอาค่ะ
กินอะไรอีก
ไม่อยากอะไรแล้วนอกจากที่เหลือแล้วแต่เฮียเลย
จริงเหรอ จะซื้อกุ้งนี่หว่า
ค่ะกู
ไม่กินกุ้งเหรอกินว่ากุ้งธรรมดา
กินล็อบสเตอร์กินล็อบสเตอร์หนูก็ เปรี้ยว
เฮ้ยฉันกินกุ้งธรรมดา
เปรี้ยวใจ ไปแล้วไปกุ้งธรรมดาไป อันนี้ตัวละ4,800อุ้ย
เอาเลยเจ้ไหวอยู่แล้ว
นี่นะเธออยากกินแบบนี้ไหมเหรอ
เดินดูก่อน
ไหนบอกอยากกินแบบนี้นะตัวละ40นะคนละตัว ไอ้ดำๆนี่คืออะไรเนี่ยหอยเม่น
เม่น
ฝนตกเด้อ
เออไม่เป็นไรหรอกเบาๆ มันไม่ได้ตกแรง กินอะไรจ๊ะ
เอาไหมหอยตัวคนละตัว
ได้หมดอะ
40
แต่ว่าเขาจะไปซื้อเป็นชุดอะ
อ๋อเธออยากกินเป็นชุดๆ
ชุดที่แบบว่า ชุดแบบใหญ่ๆเยอะๆเลย กุ้งมันดีด กุ้งมันดีดแต่เอ
เอาเนี้ย
ชอบเหรอเอาดิ
ไม่เอาไม่เอา
ได้นะ
อยากกินปะ
ก็ซื้อสักครึ่งโลก็พอ เอาพวกนี้มาผัดพวกผัดอะไรก็อร่อย
ก็เราสามารถเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเราเอากลับพรุ่งนี้ได้ใช่ปะกลับบ้านเราอะเหรอ
ไม่ใช่ก็ผัดกินเลย ผัดนงผัดเนย
35ไปเลยค่ะ35ไปเลย อยากกินแบบนี้เหรอ้
อย่าไปซื้อตรงนู น กั้งด้วย
ก็ยังเดินอยู่เลยอ่ะ น้องยังเดินอยู่เลยอ่ะเธอ
ก็ เราเป็นพวกหิวก็หาย
สงสารน้องอ่ะ นี่ปลาอะไรอะแก
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้กั้งใช่ไหมกั้ง
คนเยอะมาก นี่เดินมาสุดแล้ว
หมดละ
แล้วเดี๋ยวก็เดินกลับไป มันเลี้ยวขวาได้ไหมเลี้ยวซ้ายได้ไหมซ้ายไปอีกด้านหนึ่ง
จะไปซ้ายใช่ไหม
เออลองไปดูดิ
โอเค
ก็มีอาหารทะเลแห้งด้วย
เหมือนเป็นพวกแบบของฝากอ่ะ
อืม
อืม
ซื้ออะไรเปล่า
แล้วเธอ
ฉันก็ไม่รู้ซื้ออะไร
จะซื้อไปฝากอะไรปะอะไรไปฝากป้าปะล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อาหารแห้งๆเงี้ยเอาไปฝากได้ อ๋อ
มันมีแต่เหนียวเหนียว
อืม พี่เอาอะไรไหม
เธอจะกินไหมไม่กินอยู่แล้วนี่ สองคนครับ
สองพันค่ะ อ่า
นั่งไหนเธอจะนั่งไหน
นั่งตรงนี้ก็ อืม อร่อยไหม อืม ดี ของเรา
ของมาครบกันแล้วนะจ๊ะ
นะคะครบแล้วอันนี้อะไรปลากระพงนึ่งมะนาว
อุ้ยน่ากินจังเลยนี่อะไรอ่ะ
ข้าวผัดกุ้ง กุ้งลอฟเตอร์ ผัดเนยกระเทียม ก็หอยนางรมนะคะ แซลมอน ครบแล้วเนี่ย กินได้ยัง
กินได้แล้ว
ติดคอ
รุ่นใหญ่แล้วอย่าไปกลัว
ติดคอ
ฟิน แบบว่าถ่ายบรรยากาศสวนสาธารณะ
เป็น เหมือนสวนสาธารณะให้เด็กเล่นเลยอะ
ใช
ใช่ปะ
่
หรือจะไปศาลานู้น ไปนู้นไหม
ได้หมด
นู้นเหอะ เฮีย มันเป็นเลน
ไม่เป็นไรล่ะ ก็มีเลนเป็นเรื่องธรรมชาติที่ไหนก็มีเลน ก็หาดมันไม่ได้สวยหาดมันสวยอยู่ตรงนู้นตรงนี้มันเป็นหาดที่เลน
มันไม่ใช่ทะเลเลยมันเป็นเลน เออ
แต่อันนี้มันก็ได้ลมทะเลไงเธอ ก็ยืนจบตรงนี้ก็ได้นะสวยนะ
ให้เห็นบ้านหลังนี้ไหม เนี่ย โอเค
หน้ามืด
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะวันนี้หนึ่งวันกับที่ ตลาดสดลานโพนาเกลือก็คือมีอาหารทะเลให้เรากินมีอาหารทะเลให้เรามาเลือกมาเที่ยวมาชม แบบสดๆ แบบ จุใจ ใครแวะมาพัทยาก็มาที่
จริง
พัทยาเหนือนะตลาดลานโพนาเกลือจ้าสำหรับวันนี้มิ้นกับเฮียไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เย็นๆน่าจะมีคนมาเล่นนะเนาะ
เล่นบาสอยู่
เอนี่ไทม์มาลองไหมไม่เคยไป เอนี่ไทม์
เป็นไรอะ
ไม่เอาอ่ะตลกเรามาทะเลจะมาเล่นอะไรอย่างงี้
จ้าบออก นี่ไงนั่งดินั่งดิ
เชื่อ
เฮ้ย
ว้าว